สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ซ้อหงเจ้าแม่เวกัสนะคะ วันนี้นะคะซ้อก็มี เกมสล็อตออนไลน์นะคะ ที่เล่นง่ายได้เงินจริงนะคะ ก็แตกง่ายเนาะ สำหรับใครนะคะที่สนใจอยากเล่นเกมออนไลน์สล็อตออนไลน์ที่มีเกมหลากหลายมากมายให้เลือกนะคะ ก็สามารถแอดไลน์ไปได้เลยนะคะที่ @vr898 นะคะ แล้วก็ แจ้งแอดมินว่า ซ้อหงแนะนำมานะคะ เพื่อนๆก็จะได้สิทธิพิเศษหลายอย่างเลยนะคะ แล้วก็จะได้เครดิตฟรีด้วยนะคะ อ่ะวันนี้ซอก็จะเล่นที่สล็อตเกมนี้นะคะ ไม่แน่ใจว่าอ่านว่าอะไรนะ แต่ก็พอทราบมาบ้างว่าเกมนี้แตกง่ายนะคะ อ่ะเดี๋ยวเราไปเข้าดูกันเลยค่ะว่าแตกง่ายจริงหรือเปล่าเนาะ หน้าตาเกมก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ก็ bet ก็จะมีขั้นต่ำที่ 0.5 นะคะ วันนี้ซอขอ เล่นไปที่ bet ละ 100 แล้วกันนะคะ ส่วนสัญลักษณ์ที่จะได้ตังค์นะคะ ก็มีประมาณนี้นะคะ ก็ถ้าเกิดได้ 5 ก็จะได้ 400 นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ เพื่อนๆที่เล่นสล็อตก็ น่าจะพอรู้กันมาบ้างแล้วเนาะ ก็จะประมาณนี้นะคะ อ่ะไปค่ะ เดี๋ยวซอจะไปลองหมุนให้ดูนะคะ ว่าแตกง่ายจริงหรือเปล่าเนาะ ไปค่ะ โอเค ได้300 บาทนะคะเพื่อนๆตาแรกนี่นะคะ ได้300 บาทแล้วนะ โหปังมาก เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยโอ้โหได้1,500นะคะ แตกง่ายจริงๆเลยค่ะเพื่อนๆอ่ะได้อะไรเนี่ย Y 3 เอ้ย4ตัวนะคะ ได้1,500เนาะ bet ละ100 บาทนะคะอ่ะวันนี้ซอบวกไปเกือบ 2,000 เลยนะคะ วันนี้นะคะซอกดแค่2ทีเท่านั้นนะ สำหรับสล็อตเกมนี้นะคะ ไม่เชื่อต้องเชื่อนะคะ ว่าแตกง่ายจริงๆเนาะ อ่ะเดี๋ยวลองดูอีกค่ะ วันนี้ซอขอ บวกอีกรอบเดียวพอเนาะ อ๋อเพราะว่าซอเล่นไม่ถึง5นาทีเลยนะคะ ก็บวกมาเกือบ 2,000 แล้วนะคะ สำหรับใครนะคะที่สนใจอยาก เล่นเกมออนไลน์เล่นสล็อต แบบซ้อนนะคะ ที่แตกง่ายนะคะ ก็ สามารถแอดไปได้เลยนะคะ ที่ไลน์ @vr898 นะคะอ่ะบวกอีกแล้วนะคะ250 บาทเนาะ ก็แตกง่ายจริงๆนะคะ ขออีกทีเดียวค่ะ วันนี้ขออีกทีเดียวพอ 30 บาทนะคะ ไม่พอนะคะ ต้องขออีกขออีกนิดนึง โอ้โห ง่ายจริงๆค่ะ ไม่อยากเชื่อเลย ปัวมาก ขออีกสักดอกหนึ่งเหอะ อ่ะ240นะ ได้อีก240นะคะเพื่อน ยังไม่พอนะคะขออีกนิดนึงขออีกนิดนึง โอเคโอเคโอ้โห800อ่ะสำหรับวันนี้นะคะซอก็ ขอบวกเบาๆนะคะก็น่าจะประมาณพันนิดๆเนาะสำหรับวันนี้นะคะที่ซอได้ไปนะคะ ซอเล่นไม่ถึง5นาทีนะคะต้องบอกเลยว่า สล็อตห้องนี้นะคะแตกง่ายจริงๆนะคะ ซอเพิ่งเข้ามานะคะไม่ได้มีการ ตัดต่อใดๆทั้งสิ้นนะอันนี้คือเล่นเพียวๆเลยค่ะหน้าเว็บหน้าเกมเลยเนาะ อย่าลืมนะคะสำหรับใครนะคะที่สนใจอยาก เล่นเว็บเดียวกับซอนะคะก็สามารถแอดไปได้เลยนะคะที่ LINE @vr898 นะคะและแจ้งว่า ซ้อหงษ์แนะนำมานะคะก็จะได้ สิทธิพิเศษหลายอย่างนะคะแล้วก็เครดิตฟรีด้วยนะคะอ่ะ ก่อนจะจากกันไปในวันนี้นะคะซอก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามด้วยนะคะเพื่อจะได้ไม่พลาด คลิปใหม่ๆแล้วก็เทคนิคการ เล่นยังไงให้ได้กำไรทุกวันนะเนาะ อ่ะก่อน <laughs> ขออภัยนะคะวันนี้ซอขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ